สวัสดีจ้า ผู้ดาสวนตะไคร้ยายไหวอ่ะ เป็นสายไปพี่น้อง เลาะริมคอกมันนะ อันฝนตกใส่แล้วหันจังแม่นงาม มันใบเขียวซุ่มซ่ำนะยายไหวเลยปาดไปไว้ใส่กินก่อน อันถือแค่เฮาค่ำมืดกะให้มันมีอันกินนะนะยายไหวเลยปาดไปไว้ก่อนมาเห็นตะไคร้ก็ได้ถือแค่เฮาอยากเอาเฮ็ดกินเฮ็ดหยังกะง่ายดีโอ้โหเป็นสายไปพุ่นนะยายไหวขยายไว้นะอันปลูกบ่ยากเด้อพี่น้องเด้อเอาสี่ห้าต้นที่มันเป็นหากแล้วหันเอาเสียมมันสับเจ็บเฮามักมงใดนะเฮ็ดเป็นสายไปก็ได้มันทั้งแพร่อันอันตะไคร้เฮาเนี่ย มันทั้งแพร่มันปลูกง่าย แล้วก็เป็นธรรมชาติไป
เป็นหยังแม่ค่อยโน้มก่อน
ฮะ
เป็นหยังแม่ค่อยโน้มตะไคร้ก่อนจ้า
โอ้ถ้าบ่โน้มมันปาดบ่ได้มันใบมันสิแย่ตาเฮาเฮาเฮาต้องโน้มลง อันนี้ยายไหวบ่ได้เอาเสียบมาคันเอายายเอาเอาเสียบมันสับเจ็บโลดเนี่ย อันนี้ยายไหวทั้งได้เอามีดเนี่ยคันเอาเสียบมานี่สับลาบีออก ได้ทั้งหากพร้อม แล้วก็ไปปลูกได้ ถ้าเฮาเอียไปปลูกนะ อันให้มันมีหากแม่นซ้ำไว้เฮาบ่ได้ปลูกเพราะมันสองสามมื้อหรืออาทิตย์หนึ่งก็ได้คันแต่ว่าให้มันซ้ำอยู่ในน้ำมีหาก แล้วปลูกไว้นำข้างเฮือนเฮานะนี่ใบมันอีเขียวงามอ่อน อันมันเป็นตะไคร้ใหม่นะมันมันจะหอม เพราะว่ามันเป็นใหม่ แล้วยายไหวว่ามันอยู่หม้อบ้านเฮาแล้วเอาไปไว้น้ำเก็บเก็บไปไว้ถือแค่ค่ำแค่มืดท่านเฮาก็บ่ได้มาเอาไก่อย่างน้อยๆกะ ประหยัดห้าบาทสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะเพราะพื้นอันเฮาบ่ได้ซื้อเพิ่นนะมีตะไคร้มีข่ามีใบตะเภาบัวละพากะยาแต่ว่าเครื่องกินนะปลูกไว้ หอมเปหอมหยังบ่นั่นนะยามเขาใส่ลาบใส่หยังคันเอาเสียบมานี่สับเจ็บเอาโลดเนี่ยอันนี้ยายไหวทั้งได้ผ่านมาแล้ว โอ้พอดีว่าเห็นตะไคร้อีปาดเอาตะไคร้ไปกินก่อนเฮาปาดเดี๋ยวซิแล้วก็ปงขึ้นใหม่ได้หยามันมันบ่คือสับหากออก ถ้าเฮาเอาเสียมสับหากออกสิลานเออบ่ปงเพราะว่าหากมันออก มีแต่มันที่ขยายแตกออกอีก แล้วอันนี้หันยายไหวเลิศเออเอาไปกินซั่วหน่อยนี่เอามีดจิ้มเอากระไดดอกเอาซะแล้วมันก็ป่งขึ้นอีก บางคนเพิ่นเฮาเอาไปกับ อันเฮ็ดผักกับนะมันกรอบมันอ่อนดีนะมันบ่แม่นแต่ใส่กิน มันมันเป็นยาพร้อมอะนะมันเป็นยาเป็น เป็นสมุนไพร ว่าพื้นตะใคร้เฮานะ ซ้ำนี้กับปานได้คาบหนึ่งอ่ะพี่น้องเนี่ย เฮาเฮาคาบหนึ่งอ่ะเนี่ยน่ะ ได้กินสด อยากได้ยามใดก็มาเอาได้ สิล่ะ กดไลค์กดแชร์ยายไหวเด้อ พืชพันธุ์พอเพียง พออยู่พอกิน จ้า สวัสดีจ้า เออ